ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราได้ลูกค้านวดหน้าคนใหม่เลย แต่เขาเป็นยูครูสอนโยคะ เป็นเจ้าของสตูดิโอโยคะนะคะ ก็อยากจะให้คุณสวัสดีคุณหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะพี่นา
อยากจะให้คุณหนึ่งบอกว่ามานวดหน้ากับพี่นาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วหนึ่งอ่ะเคยมีประสบการณ์นวดหน้านวดหน้าหลายอย่างนะคะ นวดแบบใช้เครื่องแล้วก็นวดแบบ on hand อย่างที่พี่นานวดนะคะ แล้วก็นวดอย่างพี่นาเนี่ยหนึ่งเคยนวดที่ชลบุรีมาประมาณสองสามครั้งก็ชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้พอมานวดกับพี่นารู้เลยว่าพี่นาเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการนวดอ่ะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามือของพี่นาเนี่ยเวลานวดอะค่ะ เวลาเคาะหน้าค่ะ รู้เลยว่ามันน่าจะ burn น้ำเหลือง หรือว่าน่าจะน่าจะช่วยให้รูปหน้าเราทรงหน้าเราเปลี่ยน แล้วก็พี่นาตั้งใจมากเลยค่ะ มือพี่นารู้เลยค่ะว่าพี่นาน่าจะประสบการณ์ในการนวดเยอะ แล้วก็ดูแล้วหน้าดูหน้าเปลี่ยนด้วยค่ะ ดูเหมือนผิวหน้าใสขึ้น น่าจะอีกประมาณสองสามวันไหมคะพี่นา
จะแบบกระชับ
ทรงน่าจะเปลี่ยนขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ดีค่ะดีค่ะ คงคงต้องมาอีกหลายๆรอบเลยค่ะมาหาพี่นาค่ะ
อ่ะวันนี้
แนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ พี่นาอยู่ตรงไหนคะ
พี่นาอยู่ที่แบริ่งห้าสิบแปดค่ะ
ค่ะ
ก็โทรได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
พี่นามืออาชีพจริงๆค่ะ มืออาชีพเรื่องของการนวดหน้าด้วย on hand แล้วจริงๆว่าหนึ่งว่าการนวดหน้าด้วย on hand เนี่ยไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ป่ะคะพี่เขาเรียกอะไรนะพี่นาฟิลเลอร์ดีท็อกใช่ไหมคะเขาเรียกดีท็อกหรืออะไรคะพี่นา
ก็ไม่ใช่ค่ะ <laughs> โบท็อก
<laughs> โบท็อกเห็นไหมเรียกเพราะไม่เคยนวดเรียกยังเรียกผิดเลยก็คือหนึ่งว่าใช้สารเคมีเข้าหน้าหนึ่งว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเจอเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราทำด้วยนวดด้วย
อ่ะ
on hand นะคะนวดด้วยมือแบบเนี้ยหนึ่งว่าน่าจะธรรมชาติแล้วก็น่าจะเห็นผลค่ะเดี๋ยวยังไงคงต้องมาหาพี่นาอีกหลายๆรอบแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณหนึ่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ